V Reporter Presented by TrueMove H 4G 3G และ Wi-Fi ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย All New Corolla Altis S Sport ผลิตภัณฑ์อาหาร CP ถือว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งของรายการประกวดร้องเพลงที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ทั้งฉากแสงเสียง ผู้เข้าแข่งขันที่สดใหม่ แต่ยังคงขับเคลื่อนด้วย 4 โค้ชยอดขุนพล แชมป์เก่าทั้งสองอย่างโค้ชก้องและก็โค้ชแตมและอีก 2 โค้ชที่พยายามจะชิงแชมป์ในปีนี้ โค้ชเจนนิเฟอร์คิมและโค้ชโจอี้บอย เพราะขนาดแค่เพลงเปิดตัวก็เล่นเอาฟาดฟันกันแบบไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียว
สำหรับโชว์เปิดเป็นไงบ้างครับ ปีนี้
เป็นธีมของการแข่งขันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เลยขนเอาเพลงที่ เหมือนกับว่าการแย่งชิงจะเป็นแชมป์กันนะครับ ก็คือ We Will Rock You กับ We Are the Champion มาทำเมดเล่กันครับ
พี่ก้องนะครับ ปีนี้รู้สึกไหมครับ ได้ข่าวว่าร้องสบาย
ก็ได้ลองท่อน We Are the Champion
ครับ
ก็จะไม่สูงมาก
ฮะ
ก็จะสบายยืนจุ้ยๆอยู่บนเวที จุ้ยๆแบบแชมป์
แต่สังเกตเมื่อกี้คือรู้สึกว่าคนที่เป็นแชมป์ปีแรกกับปีที่สองร้องสบายมากเลยนะฮะ หล่อ feel แต่คนที่เป็นยังไม่ได้แชมป์นี่ต้องใช้พลังเยอะป่ะพี่คิมหรือว่าไงฮะ
เหมือนสัตว์เลื้อยคลานที่หนีออกมาจากฟาร์มตะกายเลยปับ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 คือ
ร้องยากมาก
ตะกายไต่ขึ้นไอเนี่ยขึ้นแบบ พยายามจะขึ้นแท่นให้ได้ แต่ยังเป็นสัตว์เลื้อยคลานอยู่ ไม่รู้อะไรอ่ะร้องเสร็จพวกเขาไอกันแบบโอ้ยเหนื่อย
พี่โจเป็นไงบ้างครับ
ครับผมจริงๆเพลง We Are the World นี่ก็เป็นเพลงที่
ไม่ใช่
โอเค
ไม่ใช่
เพลงที่ร้องยากเป็นเพลงที่แต่ยังดีที่มันแบบ ส่วนมันปั๊บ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 อันนี้ไม่ต้องโชว์พลังเสียงมากนะแต่ว่าตรงที่ร้องยาวลากยาวๆก็จะ
ไม่ต้องโชว์พลังเสียง ไม่เจ๋งจริงหรอก โชว์เนี้ยก็งั้นๆน่ะถ้าเจ๋งจริงอ่ะมันต้องถอดเสื้อเหมือนเจ้าของเพลง
นี่นี่แต่งตัวเหมือน
Reporter
มันต้องถอดแล้วเหลือแต่กางเกงใช่ป่ะแล้วก็ดูเหมือนเจ้าของเพลงอ่ะ
เฟรดดี้เขาก็แต่งอย่างนี้
เฟรดดี้
เฟรดดี้เขาก็แต่งอย่างนี้
ก็การจะกะเอาพวกถ้าของคนที่ถอดก็โอเค ถ้าอีนี่ถอดเกรงว่าจะเป็นเฟรดดี้ครูเกอร์